ระหว่างนี้สมมุติถ้ามันเกิดเปียกสกปรกมากมาเปลี่ยนแผลที่คลินิกได้ แต่ว่าถ้าหนูมีเซตที่บ้านหนูก็เปลี่ยนเองได้เลย แค่แปะมันผ่าเล็บนิดเดียวเองเอาพลาสเตอร์แปะก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สรุปเคสนะครับ ก็ เคสนี้เป็นเล็บขบอะเนาะก็คือปวดเป็นๆหายๆด้านในนิ้วโป้งทั้งสองข้างครับ ก็เขาเรียกว่า ingrown nail ก็คือ เล็บมันงอกอยู่ด้านในนะครับเนาะมันก็เลยทำให้เกิดการเจ็บ การรักษาของเราก็จะเป็นการผ่าตัดเข้าไป แต่เป็นผ่าตัดเล็กนะครับ ไม่ได้ถอดเล็บ แล้วก็จี้ตัวยา จี้ตัวยาที่รักษาเล็บขบโดยเฉพาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ รักษาจะไม่กลับมาเป็นอีกครับ ใช่ครับ
I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing.
ตรงเล็บใหญ่มันต้องตัดออกเยอะ นิดนึงตก
But now I know a perfect way to let you
ขอโทษ นะ
ตัดเล็บผิดวิธีค่ะก็เลยมาเป็นเล็บ
go. Give my last
เป็นอีกแล้ว
ขบใช่ค่ะ บ้างแล้วมันก็มีแบบเล็บงอกข้างในด้วยคุณหมอบอก เป็นการผิดปกติของเล็บอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาหาหมอดีกว่า
เห็น TikTok แล้วสนใจอยู่นานไหมกว่าจะมาได้
ไม่ของเห็นของที่นี่นะคะ ก็ตัดสินใจมาเลย เพราะว่าเห็นว่าอยู่ใกล้บ้านด้วย
โอ้ อ๋อดีเลย
แล้วก็ดูคุณหมอแบบ <laughs> น่าจะใจดีใช่ค่ะ
ใจดี
โอเคค่ะ
เป็นไงคะหลังทำเสร็จ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ดีกว่าตอนมาอีก <laughs> ใช่ รู้สึกแบบโอเคมันไม่ปวดค่ะ อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาด้วย แต่ว่าก็รู้สึกเบาขึ้นนะตรงเล็บที่มันตึงๆตอนแรก
ค่ะบรรยากาศมา
โอเคมากๆเลยค่ะ พี่ๆแบบเป็นมิตรมาก
มันช่วยให้ผ่อนคลายกันได้ไหม
ใจดีใช่ค่ะผ่อนคลายคุณหมอก็ใจดีค่ะ มาได้เลยนะคะมันดีกว่าแบบว่าไปทำที่แบบร้านหลาย ๆ รอบอย่างเงี้ยค่ะ มาทำที่นี่ก็อาจจะแบบครั้งเดียวจบเลย เจ็บครั้งเดียวอ่ะเจ็บยาชา
เจ็บแต่จบไหม
จบหนูว่าจบ